สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน ทำกระทงคาดมาลัยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาจะมาแนะนำเรื่องโฟมก่อนนะคะ โฟมเราจะใช้ความหนาสองนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้าง ใช้สิบนิ้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเราจะทำการเกลา เกลาขอบเข้าๆแบบนี้นะคะ ทำแค่ทำแค่ด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยตรงๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะติดคอม้าเข้ากับโฟมนะคะ ใช้ฟอลลาเทป ใช้เทปใสนะคะ ไม่ใช่ฟอลลาเทป เทปใส แล้วเราก็จะติดกลีบ สามชั้นนะคะ พอเราติดกลีบกระทงเสร็จแล้วนะคะ ติดกลีบแล้วสามชั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ทำ มัดมาลัยคาดกระทงแล้วทำอย่างไรทำให้แบบ มาลัยของเราตั้งตรงแล้วก็ดูสวยงามนะคะ เราก็จะใช้เศษโฟมที่เราตัด ที่เราตัดออกจากแบบแผ่นโฟมแล้วนะคะเราจะใช้แบบนี้ ก็ความหนาก็ให้ประมาณ หนึ่งเซนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกาอีกนะคะ ให้ได้ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จะมาทำการติดตรงนี้ เป็นการลอง ลองโฟมให้มีความหนาขึ้น เพราะว่าเวลา ติด ติดมาลัยแล้วมาลัยเราจะได้แบบ ไม่โน้มลงมานะคะ เราจะติดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกาทีหลังเนาะ โฟมสองนิ้วเราจะแบ่งครึ่งนะคะ ตรงที่เราเอามาแปะเนี่ย เราจะตัดครึ่ง ใครไม่มีโฟมตรงนี้ก็ลองหาแบบ เป็น เป็นเชือกก็ได้ค่ะ เชือก เชือกที่เขาขายตามร้าน อุปกรณ์พวกเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาติดเหมือนกัน หรือลองหาอะไรก็ได้ ลอง ลอง ลองคิดดู แต่ถ้าใครแบบเกาโฟมเองเนี้ย เราก็จะมีเศษโฟมเยอะนะคะ เศษโฟมจากแผ่นโฟมที่เราเอามาตัด อ่า เสร็จแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราจะมา เกาเขาให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ แล้วก็จะกะ กะขนาดจากขอบตรงนี้ขอบเดิมเรา เลยนะคะ แล้วก็จะมาตัดออก ให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยเราก็จะมา เอามาลัยแล้วนะคะ ลองมา วัดดู มาลัย โฟม กระทงอันนี้จะขนาด สิบ นิ้วนะคะ มาลัยก็จะใช้อยู่ประมาณ สามสิบสาม หรือ สามสิบสี่ นิ้ว เดี๋ยวถ้า เวลาเราร้อย ถ้าเราจะมาติดกระทงเราต้อง เอ่อ เอามากะเองนะคะ เอามาลองวัดดูก่อนว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่ แต่อันนี้น่าจะ ร้อยมาประมาณ สามสิบสี่ นิ้ว น่าจะใช้แค่ สามสิบสาม นิ้วนะคะ เพราะว่า เราต้องเลาะเขาออก ใช้เข็มหมุดยึดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เราจะเอาออกสาม ตานะคะ ทีนี้เราจะมาทำการ มัดกระทง ก็คือเราจะใช้เข็มหมุดนะคะ ปักล็อกเข้าไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะพอดีกับขอบพอดีนะคะ ใช้โฟม ความหนาสองนิ้ว ปักแบบนี้นะคะ ปักให้รอบ เดี๋ยวค่อยจัดมาจัดกลีบอีกทีนะคะ ตอนมัดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะมัดนะคะ มาเสร็จแล้วก็ตัดเขาแล้วทีเนี้ย ตรงที่เป็นปม เราจะใช้กาวนะคะ กาวร้อน ติดเขา ให้เขาอยู่แน่น แล้วก็จัดก่อน ใช้กาว หยอดตรงปม เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดออก ทีนี้เราก็มาจัดกลีบเขานะคะ จัดกลีบเขาให้ดูสวยงามเท่ากัน แล้วก็ถ้าใครแบบอยากให้เขาอยู่แน่นก็คือว่า ตรงตาตรงนี้ค่ะ แล้วก็หยอดกาวร้อนได้ เพราะเวลาใช้งานเขาถ้าเราไม่ ถ้ามันไม่ แน่นนะคะ มันก็จะกลีบมันก็จะบิดออก ก็จะพอดีเลยนะคะ ใช้กับโฟมสองนิ้วพอดีตรงขอบอย่างนี้พอดีเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ กระทง ติดมาลัยคาดแบบสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวลองไปฝึกทำดูนะคะ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะได้มีคลิป สอนใหม่ๆมาให้เนาะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ